สวัสดีค่ะเพื่อนๆบางทีละต้นขึ้นฉ่ายหรือว่าตั้งโอ ที่ยายลงมาใส่ปุ๋ยคอกมื้อนั้น เออได้อัปเดตตอนใส่ปุ๋ยคอกให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะ ตอนนี้มันติดแล้ว ติดถาวรและยางสวยยางงามเลยตั้งโอค่ะเพื่อนๆเอ้ยพุ่น สวยขนาดเพื่อนๆเบิ่งผลงาม ไม่ต้องซื้อเลยค่ะ อย่างสวย กสิปลูกไว้เรื่อยๆค่ะ ปลูกเอาไว้เฮ็ดยานำเขาว่ามันสวยมันงามปานนี้เนาะเมืองพล ก็ใส่ปุ๋ยครั้งเดียวเหมือนกันแหละนี่ ใส่ปุ๋ยปุ๋ยครั้งเดียวก็จบสวยค่ะเพื่อนๆพุ่น ปลูกเพื่อนคนไหนว่างก็ปลูกนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อเขาหรอก อืม บางอย่างเราก็ไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องซื้อเนาะผลสวยค่ะ ก็ได้มาอัปเดตให้พี่ๆน้องเบิ่งให้เพื่อนฝูงเบิ่งผลสวยค่ะ ปลูกสมกับที่เฮาอยากปลูกอยากเฮ็ดอยู่หรอกเพื่อนๆพุ่นมันสวย สวยมากค่ะ อลังการงานสร้างเลยพุ่นโอ้ยเบิ่งพุ่น ผักในสวนนี่ สวยค่ะ นี่ล่ะก็เฮ็ดไว้พี่น้อง เวลาว่าเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดเมนูนั่นเมนูนี่ก็ให้มีผักผักครบทุกอย่าง อ่าตั้งโอเมนูนี่ก็ต้องใส่ตั้งโอเมนูนั่นก็ต้องใส่ตั้งโอ มีทุกอย่างให้ครบค่ะ ไม่ต้องซื้อต้องหาสวยค่ะเพื่อนๆ ใครว่างก็ทำนะคะ ใครไม่ว่างก็ซื้อตามอัธยาศัยค่ะ สวยมากอลังการงานสร้างค่ะ สวยจริงๆบางคน สวย ใครว่างก็ทำ ใครไม่ว่างก็ไปตลาดหรือไปห้างนะคะ สวยบางเนี่ยผมมีแต่กำลังเขียวค่ะ แม่งไหม้บ่มาแตะเลยเพื่อนๆพุ่น ยายก็เอาหนันโหดนำเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ มันสิเหม็นแมลงหรือมดก็สิบ่เข้ามาใกล้เด้อค่ะเด้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่มีประโยชน์หลายอย่างเด้อไผปลูกผักปลูกหญ้าเฮ็ดไว้โลดค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่มีประโยชน์หลายอย่างเพื่อนๆ ลองทำนะคะ ทำเลยค่ะ มีประโยชน์หลายอย่าง มึงมีแต่งามๆผลอัปเดตให้เพื่อนให้ฝูงเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สวยมากค่ะ ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปให้ยายค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ